สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นุชนะคะทาโร่กับนุชสี่ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนุชจะมารีวิวไพ่ที่น่ารักน่าสะสมมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่งพัน สำรับเท่านั้นนะคะ และจัดจำหน่ายโดยคนไทยทำนี่เองแหละ ก็เลยคิดว่าควรจะสนับสนุนฝีมือคนไทยเนาะ ก็เขาก็คือนี่เลยน้อง Smithtiny Tarot นะคะ มีแบบสองสำรับ มีเวอร์ชั่นปกตินะคะ ก็คือมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ มี Major แล้วก็ Minor Arcana นะคะ ส่วนสำรับนี้เนี่ยเป็นสำรับพิเศษนะคะ มีแค่เป็นชุดไพ่ใหญ่นะคะ Major Arcana จะเป็น รูปของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Fairy Tale มีความแบบดิสนีย์ เจ้าหญิงดิสนีย์ เป็นแบบการ์ตูน การ์ตูนที่แบบว่า วัยเด็กของเราอะที่ซื้อเพราะว่าสำรับนี้เลยนะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขาเนี่ยน่ารักน่าสะสมขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ มาเริ่มที่สำรับพิเศษก่อนนะคะ สำรับเล็กเนี่ยชื่อว่า Smithtiny Classic Tale Collection นะคะ ก็ตามความหมายเลยก็เป็นนิยายพื้นบ้านนิยายคลาสสิกของทางยุโรปนะคะ ก็อาจจะแบบมีเจ้าหญิงนิทรา เอ่อ แอเรียล เป็นแบบนิยายก่อนนอนของเด็กๆนะคะ ดูแล้วน่ารักเนาะ นุชก็ได้มาเป็นคนที่ สามร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับที่ สามร้อยหกสิบแปด ก็ซื้อหวยดีไหมอะ <laughs> จะถูกไหม นี่นะคะ ก็หลังกล่องเนี่ยเขาก็จะบอกว่าใครเป็นคนวาดภาพ คนผู้ผลิตนะคะ แล้วก็คนจัดจำหน่าย ก็คือ Dextini นะคะ ภาพด้านหลังนะคะ ก็เป็นภาพพรีวิวตัวอย่างของไพ่ทั้ง ยี่สิบสอง ใบค่ะ โอเค เรามาดูที่ตัวไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่เนี่ยทำมากระดาษดีมากๆเลยนะคะ คือเหนือคาดกว่าที่คิด เพราะว่าปกติแล้วอะถ้า ไพ่ในราคาประมาณนี้จะ ไม่ได้แบบว่าให้มาได้กระดาษดีแล้วก็แบบได้ขอบดีขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก อันนี้แบบขอชมเชยผู้ผลิตเลยนะคะ นี่ขอบเขาเป็นสีแดงกลิตเตอร์นะคะ แล้วโดยนุชดูในเพจของผู้ผลิตนะคะ เขาบอกว่าขอบเนี่ยจะลอกยากมากๆนะคะ เพราะเขาใช้เทคนิคสีแบบพิเศษทำ ส่วนด้านหลังเนี่ยน่ารักมาก เป็นคนยื่นถ้วยนะคะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของใน Two of Cups สองถ้วยนะคะ เรามาดูที่ตัวไพ่ดีกว่านะคะ เปิดมาด้วย The Fool เป็นอันนานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ของ เอ่อ Rider Waite นะคะ หน้าไพ่เนี่ยเหมือน เหมือนกันทุกอย่าง เปลี่ยนแค่ตัวละครค่ะ สัญลักษณ์อะไรก็มีเหมือนเดิมเลยนะคะ มีพระอาทิตย์ส่องแสง มีดอกกุหลาบขาว แล้วก็มีน้องหมา The Magician นะคะ เป็นอาลาดิน อาลาดินก็แบบจะมีความยังไงอะ มีทริคพลิกแพลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ The High Priestess นะคะ เป็นเจ้าหญิงจัสมิน The Empress ค่ะ The Emperor The Emperor ก็มีความแบบมีอำนาจทรงพลังนะคะ ก็เป็นเจ้าชายอสูรนั่นเอง The Hierophant เป็นยักษ์จีนี่ ยักษ์จินนี่ <laughs> จินนี่หรือจีนี่ อันนี้ The Lover นะคะ ก็คือ อ่า The Lover เป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า แล้วก็เจ้าชาย แล้วก็ เอ่อ นางฟ้าแม่ทูนหัวของซินเดอเรลล่านั่นเองค่ะ The Chariot เอ่อ จำชื่อเรื่องไม่ได้อะค่ะ แต่เป็นเรื่องที่นางเอกเป็นผู้หญิงผมแดงหรือเปล่า พอเริ่มยุคใหม่แล้วแบบคอตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ Strength Strength ก็ชัดเจนนะคะ เบลกับเจ้าชายอสูรนั่นเอง เบลก็ใช้ความอ่อนโยนของตัวเองเข้ามาแบบ เอ่อ ทำให้อสูรเนี่ยเชื่องได้นะคะ ก็ตรงตามความหมายของ Strength นั่นเอง The Hermit นะคะ เป็นเอลซ่านั่นเองนะคะ คือนางก็ในการ์ตูนเนี่ยจะมีความแบบเก็บตัวออกจากโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะมีพลังวิเศษแล้วไม่อยากจะแบบว่าเปิดเผยออกมาเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงกับไพ่ Hermit อยู่ Wheel of Fortune ค่ะ Justice อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรอะค่ะเพื่อนๆ มีใครรู้บ้าง <laughs> The Hangman นะคะ Hangman ก็เป็น Peter Pan Death Death เป็น แม่เลี้ยงใจร้ายใน Snow White ที่ปลอมเป็นยายแก่เอาแอปเปิลมาให้ เหมือนแบบนำความตายมาให้นะคะ อันนี้คืออะไรสัญลักษณ์ iPhone หรือเปล่า <laughs> Temperance เจ้าชายกบ The Devil Maleficent The Tower Rapunzel นะคะ Rapunzel เหมือนหนีออกมาจากหอคอย แต่ว่าอันนี้มีฟ้าผ่ามาดูรุนแรงมากเลยเนาะ The Star Ariel นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่าง The Moon นางฟ้าแม่ทูนหัวแล้วก็เจ้าหญิงนิทราค่ะ The Sun นะคะ บอกเลยว่าใบเนี้ยคือเป็นใบที่ทำให้นุชตัดสินใจซื้อสำรับนี้ค่ะ เพราะว่าแบบส่วนตัวมีความคลั่งน้องโอลาฟมากๆเลยนะคะ ก็เขาตลกดีอะ แล้วก็เอ็นดู น่ารักดีค่ะ Judgment Tinkerbell ออกมาประกาศ แล้วก็ The World ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น Snow White นะคะ ก็ยังมีสัญลักษณ์ทุกอย่างครบตามหน้าไพ่ของ Rider Waite นะคะ ค่ะ มาที่ไพ่สำหรับชุดหลักนะคะ เป็นชุด Smithini นั่นเองนะ ก็กล่องเนี้ยเขาก็บอกว่ามี Major ยี่สิบสอง ใบ มี Minor ห้าสิบหก ใบ มี Court Card สิบหก ใบ แล้วก็ไพ่พิเศษนะคะ ชื่อว่า Squirrel หนึ่ง ใบค่ะ ก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบนั่นเอง อย่างนี้นะคะ นี่ในกล่องก็จะมีรูป preview นะคะ มีรูปแล้วก็กล่องทำสวยงามค่ะ สีเหลืองสดใสนะคะ น่าจับน่าสัมผัสมากๆ ส่วนหลังไพ่นะคะ มาดูกันก็เหมือนกับสำรับพิเศษนะคะ ก็คือเป็นสองถ้วยแล้วก็มีเอ่อเป็นเทพนะคะ ส่วนขอบก็เหมือนกันเลยนะคะ เป็นขอบแดงมี glitter นะคะ ขอบก็คงทน confirm ค่ะ เพราะว่านุชก็ใช้เขามาค่อนข้างบ่อย เอาละค่ะ เรามาดูกันที่ตัวไพ่นะคะ ก็จะมีไพ่พิเศษเพิ่มให้นะคะ ก็คือเป็นบุคคลสำคัญในการบุกเบิกหรือว่าให้ไพ่ของชุด Rider Waite เนี่ยโด่งดังขึ้นมานะคะ คือคุณ Arthur Edward Waite นะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนสนับสนุนหรือผลักดันคิดค้นทำให้ไพ่ชุดนี้ได้ออกมาตีพิมพ์นะคะ อันนี้เป็น วิลเลียมไรเดอร์แอนด์ซันนะคะ เป็นบริษัทที่เหมือนมีส่วนในการแบบจัดจำหน่ายไพ่ของคุณบุคคลนี้นะคะ เป็นคนที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพาเมล่าโคเมลสมิธนะคะ เป็นคนที่วาดภาพแล้วก็คิดค้นไพ่ Rider Waite ขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Certificate <laughs> ที่บอกว่าเออเราได้เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วก็ลายเซ็นของผู้ที่แต่งหรือว่าผู้ที่จัดทำไพ่สำรับนี้นะคะ มาดูกันที่หน้าไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ The Fool ค่ะ ทุกอย่างก็ตรงตามแบบเดิมเลยนะคะ ทั้งสัญลักษณ์และตัวละครนะคะ เพียงแค่ลายเส้นแล้วก็หน้าตาการลงสีเนี่ยจะน่ารักแล้วก็แบบซอฟต์ละมุนละไมมากๆเลย The Magician ค่ะ The Magician ก็น่าแบ๊วเนาะ สัญลักษณ์ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ Infinity งูกินหาง แล้วก็อุปกรณ์ทั้งสี่นะคะ ดาบถ้วยเหรียญไม้ นั่นเอง The High Priestess ค่ะ นักบวชหญิงของเรา The Empress The Empress ก็แบ๊วนะคะ The Emperor ยังดูไม่ค่อยดุเท่าไหร่เลยอ่ะ เพราะว่าแบบลายเส้นแบบแบ๊วมาก The Hierophant ค่ะ The Lover The Lover แบบ มีความแบบเลสอานิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเป็นอดัมกับเอวานะคะ ก็คือเอวาในสำรับนี้เนี่ย <laughs> อึมขึ้นค่ะทุกคน ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ มีน้องงูอยู่ตรงนี้ The Chariot Strength The Hermit Wheel of Fortune Justice The Hangman อันนี้ไพ่เดทนะคะ Temperance Devil The Tower ค่ะ The Star อันนี้ The Moon นะคะ The Sun The Sun คือชัดเจนค่ะว่าเป็นเพศชายนะคะ <laughs> น่ารักอะ Judgment The World สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่พิเศษที่เพิ่มมานะคะ Happy Squirrel นะคะ นุชคิดว่าเขาเนี่ยเป็นให้ความหมายแบบแฮปปี้มากๆ คืออาจจะไม่ได้เหมือน The World ที่จบสมบูรณ์ก็จริง แต่กว่าจะจบเนี่ยอาจจะผ่านแบบผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์สุขยากมาจนจบและสำเร็จสมบูรณ์ แต่ว่า Happy Squirrel ในความหมายของนุชและจากประสบการณ์ที่ได้ใช้เขามาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่ดีก็แฮปปี้ผ่านฉลุยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจทำให้แบบมีความสุขมาก feel ประมาณ สิบ ถ้วยบวกกับ The Sun เลยค่ะใบเนี้ย ใช่ คือจะใช้ทำนายก็ได้หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงมันก็มีความหมายไพ่ใบอื่นที่เอ่ออาจจะเปิดบวกกันในสเปซแล้วก็ให้ความหมายได้คล้ายกับใบนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าน่ารักดีนุชก็นำมาใช้ในการทำนายค่ะ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของสำรับใบนี้เนาะ มาที่ไพ่ชุดถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ สองถ้วยนะคะ เหมือนกับด้านหลังเลย นี่ไงคะ มือยื่นมา สามถ้วยค่ะ สี่ถ้วย ห้าถ้วย อันนี้หกถ้วยค่ะ อันนี้เจ็ดถ้วย แปดถ้วยนะคะ เก้าถ้วย สิบถ้วยค่ะ อันนี้เด็กถือถ้วย อัศวินถือถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วย และ คิงถือถ้วยค่ะ King of Cups มาที่ไพ่ชุดไม้นะคะ หนึ่งไม้ค่ะ สองไม้ อันนี้สามไม้นะคะ สี่ไม้ค่ะ ห้าไม้ อันนี้หกไม้ค่ะ เจ็ดไม้นะคะ อันนี้แปดไม้ค่ะ เก้าไม้นะคะ หน้าตาดูแบบมีความกังวลเนาะ สิบไม้ค่ะ ใกล้ที่จะแบบสิ้นสุดแล้ว การที่เราแบกรับภาระหนักนะคะ จะถึงเส้นชัยแล้ว เด็กถือไม้ Page of Wands อัศวินไม้ค่ะ ราชินีไม้ และราชาไม้ค่ะ มาเริ่มที่ชุดดาบต่อนะคะ อันนี้หนึ่งดาบค่ะ สองดาบนะคะ สามดาบค่ะ ความดาร์กนะคะ พื้นหลังก็จะเป็นมืดมนนิดนึง สี่ดาบค่ะ อันนี้ห้าดาบนะคะ หกดาบค่ะ อันนี้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ แปดดาบนะคะ เก้าดาบ และสิบดาบค่ะ ไพ่แบบมืด อันนี้เด็กถือดาบนะคะ Page of Swords Knight of Swords ค่ะ อัศวินถือดาบ ราชินีถือดาบ และ King ดาบค่ะ King of Swords อันนี้ไพ่ชุดเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ สองเหรียญ อันนี้สามเหรียญนะคะ สี่เหรียญ นี่ห้าเหรียญค่ะ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แอบเห็นสีหน้ากังวลนะคะ คือไพ่ที่แบบจะเป็นกลางๆเนี่ย สีก็จะไม่ใช่สีฟ้า แล้วก็จะไม่เชิงดำนะคะ ก็จะเป็นสีกลางๆอย่างนี้ แปดเหรียญ เก้าเหรียญค่ะ อันนี้สิบเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ ราชินีเหรียญ และคิงเหรียญค่ะ ค่ะ จากที่มีคำถามนะคะ นุชได้รวบรวมคำถามจากในกลุ่ม มีหลายคนถามมาว่าเมื่อได้ไพ่มาใหม่เนี่ยควรจะทำยังไงกับเขาบ้างนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุชนะคะ นุชจะสัมภาษณ์ไพ่ค่ะ เอ่อ เราเนี่ยจะสามารถสัมภาษณ์ไพ่ใหม่หรือว่าเป็นไพ่ที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะเป็นการจูนติดกับเขาได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่านุชเนี่ยมีความเชื่อว่าเออตัวเราเนี่ยทำงานร่วมกันกับเขา เราก็อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนแนวไหนลักษณะแบบไหน แล้วการทำงานของเราเราจะแบบไปด้วยกันได้ไหม ต้องทำอะไรยังไงถึงที่จะ เราจะเข้ากันได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่นุชคิดนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้คิดว่าจำเป็นจะต้องสัมภาษณ์หรือว่าก็ซื้อมาแล้วก็ใช้เลย ก็กดปิดไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยนุชก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคเฉพาะตัวของนุช แล้วก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ไพ่ ชุดใหม่มาแล้วนะคะ นุชเนี่ยก็จะทำการสับไพ่ค่ะ นุชจะแบ่งแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นสองกองนะคะ ครึ่งๆ แล้วนุชก็จะกรีดไพ่แบบนี้ค่ะ กรีดไพ่เป็นเข้าไปครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการสับไพ่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นสามกอง นุชไม่อ่านไพ่กลับหัวนะคะทุกคน นุชก็จะแบ่งแค่ตามที่แบบว่าโอเคเรา พอใจ แล้วเราก็สับใหม่อีกรอบนึงค่ะ นุชจะสับไปสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยจะติดกันก็ได้ค่ะ เมื่อสับเสร็จแล้วนะคะ เราจะกรีดแล้วหยิบเลยก็ได้ หรือว่าจะสับแล้วดึงออกมาเลยก็ได้ค่ะ ตามที่ถนัดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่สับไพ่เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสับละเอียดแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มหยิบไพ่ออกมาค่ะ ในการสัมภาษณ์ไพ่ของนุชนะคะ จะมีหกคำถาม ด้วยกันค่ะ แล้วนุชก็จะแบ่งไพ่ออกมาเป็นหกใบนะคะ ก็อย่างเช่น อันนี้นะคะ ใบที่หนึ่ง แทนคำถามว่า ไพ่จ๋าบอกหน่อยว่าเธอมีลักษณะเป็นคนแบบไหน อันนี้นะคะ ใบที่สอง ถามว่าจุดแข็งของเธอคืออะไร อันนี้นะคะ ใบที่สาม หนูจะถามว่าแล้วจุดอ่อนของเธอคืออะไรล่ะ ใบที่สี่นะคะ เธอต้องการสอนหรือว่าให้ฉันเรียนรู้อะไรจากการทำนายกับเธอ ใบที่ห้านะคะ จะถามว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะเข้ากันได้ดีกับเธอ และใบที่หกนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ค่ะ นุชเปิดไพ่ออกมาทั้งหกใบแล้วนะคะ ก็จะเริ่มตีความดังนี้ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ นุชถามว่าลักษณะของคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าเป็น King Cup ค่ะ ลักษณะของ King Cup เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่ใจดีอ่อนโยน อาจจะแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ก็รับฟังทุกปัญหาได้ หรือว่าแบบให้คำปรึกษาที่ดีได้นะคะ และต่อมานะคะ จุดแข็งของเขาเป็น The Emperor ค่ะ ก็อาจจะเป็นนักวางแผน มีความที่จะแบบเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่แบบคิดไตร่ตรองเป็นระเบียบ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มาที่จุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนเป็นสี่เหรียญ ด้วยความที่สี่เหรียญเนี่ย ถ้าแปลกันธรรมดาเลยอะ ก็คือเป็นคนที่งกใช่ไหม งกหรือไม่แบบไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลง นั่งกอดเหรียญอยู่ ก็อาจจะแปลได้ว่าเขาเนี่ย เอ่อ คำตอบไพ่ของเขาเนี่ยอาจจะแบบตีความได้ไม่มาก อาจจะแบบตีความได้ตรงๆ ทื่อๆ ประมาณนี้นะคะ เพราะบวกกับ The Emperor จุดแข็งของเขาเนี่ย The Emperor ก็คือเป็นคนที่แบบตั้งใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ คืออาจจะแบบไม่ได้แบบ อ๋อ แปลแบบนู้นแบบนี้ หรือแบบว่าตีพลิกความหมายได้มากนะคะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเธอต้องการจะสอนหรือบอกอะไรกับฉัน เขาก็ได้ไพ่ Judgment มานะคะ ก็คือต้องการที่จะอ่ะให้อ่ะเราอ่านไพ่ได้กระจ่างขึ้น ได้แบบเรื่องที่เราอยากรู้เนี่ย ก็จะได้เนี่ยเคลียร์นะคะ นี่ไพ่ก็ออกมาว่าเป็นเทวดาเป่าแตรนั่นเอง ต่อมานะคะ อันนี้ก็ฉันต้องทำยังไงล่ะ ฉันถึงจะ เอ่อ เข้ากับเธอได้ ถึงจะเรียนรู้ในการอ่านไพ่หน้าไพ่ของเธอได้นะคะ ขึ้นมาว่า Justice นะคะ ก็คือคุณทำคุณตั้งใจขนาดไหน คุณก็เท่า คุณก็ได้อย่างนั้นแหละ เพราะว่า Justice นะ ในความคิดของหนูก็คือแบบเท่าเทียมตาชั่งนะคะ แล้วก็แบบยุติธรรมแฟร์ๆ คือถ้าคุณแบบใช้ฉันเยอะ คุณก็จะแบบ เอ่อ เข้าใจทำงานร่วมกับฉันได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ค่อยจับฉันเลย แล้วแบบนานๆใช้ที คุณก็อาจจะแบบยังงงความหมายหน้าไพ่หรือยังจูนไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ไพ่ห้าไม้นะคะ ก็อย่าเพิ่งมองลบไปนะคะ ก็อาจจะลบแหละ เพราะว่ามันเป็นคนแบบตีกันยั้วเยี้ยไปหมดใช่ไหม ก็คืออาจจะต้องแบบแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย คือต้องจูนทัศนคติกันอยู่แบบสักระยะหนึ่งเลยกว่าที่จะแบบติดและทำงานด้วยกันแบบราบรื่น กว่าที่จะอ่านเขาได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ด้วยเพราะว่าไพ่ห้าไม้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับคนหลายคน เอ่อ นุชเองเนี่ยก็มีไพ่หลายสำรับที่ชอบสลับใช้ คือจะไม่ใช้ไพ่สำรับใดสำรับหนึ่งนานเกินสามวัน ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ข้อดีเลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรางงเองด้วยว่าแบบ เออ สำรับเนี้ยลักษณะเขาเป็นแนวนี้ สำรับนี้เขาอ่อนโยน สำรับนี้เขาฟาด ทำให้แบบเมื่อเราสลับอ่านอะ เราก็จะเหมือนปรับเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนะคะ ก็เขาขึ้นมาว่าแนวโน้มเนี่ย ก็อาจจะแบบนุชอาจจะยังไม่ได้ใช้เขาบ่อยขนาดนั้น อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วทำให้แบบทัศนคติหรือการอ่านจะยังไม่ตรงกันมากนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายที่นุชเนี่ยตีความไพ่นะคะ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า เราเนี่ยจะสัมภาษณ์ไพ่หรือไม่สัมภาษณ์ก็ได้นะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องทำเป็นข้อบังคับมันไม่ใช่นะคะ ก็เป็นแค่ว่าเออเราพอใจที่จะทำเรายึดถือหรือว่าเราแบบรู้สึกว่าโอเคกับการที่จะทำนะคะสำหรับนุชเนี่ยนุชจะสัมภาษณ์ไพ่ใหม่ทุกครั้งนะคะ แต่ก็มี reader บางคนเนี่ยที่ไม่ได้อ่านที่ไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะคะ ก็แค่มองว่าแบบไพ่ก็เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งในการที่จะเอ่อ พยากรณ์เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวไพ่ของนุชเนี่ยจบลงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์ แล้วก็เทคนิคจากนุชไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย